วันนี้ A Lot Tech นะครับได้มาร่วมงานเปิดตัว Nothing Phone สาม เอ และ Nothing Phone สาม เอ Pro นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานครับว่าวันนี้จะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเข้ามาสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วราคาเปิดตัวราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ
สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวได้เจอเครื่องจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองมาจับเครื่องตัวจริงดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว body เนี่ยดูแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ของ Nothing Phone ในรุ่นนี้นะครับ สาม เอ หรือ สาม เอ Pro เนี่ยยังคงมีความเป็น mechanic ยังคงมีความเท่อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาปรับดีไซน์ให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กล้องแบบมี telescope ด้วยนะครับ สามารถซูมได้ สาม ระยะ แล้วซูมไกลได้ถึง หกสิบ เท่าทีเดียวที่เขาบอกมานะครับ ที่สำคัญเลยนี่ครับเขาจะมีปุ่ม Essential ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มที่สำหรับบันทึกภาพหรือเก็บวิดีโอหรือบันทึกเสียงอัดเสียงจากปุ่มนี้ได้เลย ฟังก์ชัน macro ของเขานะครับเห็นไหมเห็นชัดทุกรายละเอียดโอ้โหนี่เห็นไหมทุกรูขุมขนเลยเห็นชัดดูรายละเอียดภาพนะครับที่สำคัญถ้าสนใจรุ่นนี้นะครับ A Lot Tech วางจำหน่ายแน่นอนในราคาไม่ถึง สองหมื่น รุ่น สาม เอ Pro นี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่น สาม เอ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้ด้านหลังเรานะครับเป็นภาพถ่ายจากกล้องที่ถ่ายโดย Nothing Phone สาม เอ นะครับอันนี้นะครับเป็นพี่คเชนนะครับเป็นช่างภาพในสารแคมเบอร์เกอร์เขามีทั้งโหมด Portrait และโหมด macro โหมดต่างๆเนี่ยให้เลือกตามที่เราต้องการ night mode อะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายได้หมดเลย ความเจ๋งก็คือเราสามารถเก็บการตั้งค่ากล้องเนี่ยเอาไว้ใช้ได้ตลอดได้